สิบสิ่งที่คุณจะต้องเจอในเกม mir4 สิบ เจ้าเหมืองฆ่าคุณโดยไม่มีเหตุผล เก้า มีคนทักแชทมาด่าคุณเพราะสู้คุณไม่ได้
What? What the fuck?
แปด เสาฟาร์ม Darksteel สีแดงสีทองที่ใครๆก็อยากได้ เจ็ด ปิงแดงกับปิงเขียวก็เล่นได้เหมือนกัน หก พอท่านจัตุรัสเวทมนต์ที่เจ้าที่โคตรแรง
พี่บอกตรงๆ นี่มันทางของพี่ชัดๆ
ห้า เกม crash แบบงงๆ สี่ quest เกมนี้ monster โคตรโหด สาม เน็ตก็แรง หลุดได้ไง และนี่คือสีหน้าของผมเมื่อเกมหลุด สอง บอทแย่งขุด Darksteel
Why you bully me?
Easy!
หนึ่ง โปรแย่งขุด Darksteel
What? What the fuck?